ข้าวเหนียวนะครับ คุณหมาโรคไต วันนี้มีแรงนั่งแล้ว ไหนสวัสดีครับสิ หนูจะกินอะไร
The hippie movement.
มีแรงนั่งแล้วนะคะ พี่ข้าวหอมนอนให้กำลังใจข้างๆ ตรงนี้ไม่ใช่ขาหักนะคะ เป็นเข็ม เข็มฉีดยาเข้าเส้นไว้ ต้องไปให้น้ำเกลือกับคุณหมออีกนะคะ ไหน หนูมีแรงแล้วเหรอลูก มีแรงแล้วเหรอครับ อ๋อ หนูมีแรงแล้ว หนูหล่อไหม อ๋อ หล่อเลย อ๋อ หล่อเลย หล่อแล้วลูก โอ้ หล่อ หล่อมากเลย สู้ไหม สู้สู้ สู้สู้ไหม สู้สู้ครับผม <laughs> เดี๋ยวก็หายนะลูกนะ โอ้ย เดี๋ยวก็หายนะ วันนี้จะไปหาหมอใช่ไหม ไปหาหมอ ตอนเย็นแม่ไปรับเนาะ เก่งมากเลย ยิ้มหน่อย ยิ้ม <laughs> หายเร็วๆ นะครับ